สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม มาตรวจดวงในช่วงดาวพฤหัสย้ายราศี ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะ โดยดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะของคุณค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่ง เป็นการทำนายดาวพฤหัสบวกดวงเดิม แต่ว่า อี พี สอง จะเป็นการทำนายดาวพฤหัสบวกดวงจร ใครสนใจจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะสำหรับดาวพฤหัสนะคะ ในช่วงเวลานี้โคจรอยู่ในภพพันธุ แล้วก็ได้ดาวสองดวงเลยนะคะ คือได้เกณฑ์ คืออุดมเกณฑ์ ปฐมเกณฑ์ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีของคนกุมในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ เรื่องของครอบครัวนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ เรื่องของทรัพย์สินของเรา มีโอกาสต่อยอดนะคะ อาจจะได้แบบ เอ่อ บ้านใหม่ รถใหม่ ทรัพย์สินใหม่ หรือมีเกณฑ์การลงทุนในทรัพย์สินของเราแล้วเกิดประโยชน์ขึ้นมานะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดี ทีนี้พฤหัสเนี่ยก็จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ ซึ่งก็เป็นภพที่ไม่เสียนะคะ เลยเหมือนว่านะคะ คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเรียนการศึกษาด้วยนะในช่วงปีนี้นะคะ มีการเรียนการศึกษาหรือว่าเข้าไปสัมพันธ์กับบริวารของเรานะคะ อ่า อาจจะเป็นการจ้างลูกน้องเพิ่มไหมนะคะ เอ่อ หรือว่ามีการดูแลบริวารเราเป็นพิเศษนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของลูกค้าเข้ามานะคะ ลูกค้าของเราเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มดาวพฤหัสคือเป็นผู้มีคุณธรรมมีปัญญานะคะ น่ากราบไหว้เชื่อใจได้นะคะ สายขาวนะ ถ้ามีลูกน้องก็เป็นลูกน้องที่เป็นผู้ใหญ่กว่า มีการศึกษาดีนะคะ ทำงานรับผิดชอบนะคะ การเรียนการศึกษาเนี่ยก็มองว่าโดดเด่นนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยมาจากเจ้าเรือนสองเรือนก็เป็นเรือนที่ดีอีกนะคะ เรือนการเงินกับเรือนของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นปีนี้นะคะ ถ้าจะสอบเนี่ยนะคะ หรือถ้าจะเรียนเนี่ยนะคะ โดดเด่น แต่คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การลงทุนนะคะ เพิ่มขึ้นหน่อย สมมติว่าเราจะเรียนอะไรเนี่ย เราก็จะต้องเหมือนหาข้อมูลเพิ่มเติมอะนะคะ ไปเทคคอร์สเพิ่ม ไปเรียนพิเศษเพิ่มนะคะ ลงทุนกับการศึกษาเล่าเรียนของเราเพื่อให้เกิดความสำเร็จนะคะ สิ่งใดก็ตามที่เราจะต้องลงทุนกับลูกค้านะคะ เพื่อให้ได้กลุ่มลูกค้าที่ดีมาอย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะต้องแบบมีการศึกษาหาข้อมูลหรือความรู้เพิ่มเติม มีการลงทุนในผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำเนี่ยให้มันดีนะคะ เพื่อที่จะตอบโจทย์กับลูกค้ากลุ่มที่กำลังจะดีเข้ามาหรือกับลูกน้องอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณได้ลูกน้องในปีนี้ก็จะเป็นลูกน้องที่ดีใช่ไหมคะ เป็นดาวพฤหัสนะ เป็นคนที่มีคุณธรรมมีความรู้ เราก็จะต้องแบบเวลาจ้างอ่ะก็ไม่ใช่แบบโห ให้ซะแบบว่าเขาไม่สามารถอยู่ได้อย่างเงี้ย มันเหมือนเราก็จะต้องลงทุนกับบุคลากรของเรา กับลูกค้าของเรา กับผลิตภัณฑ์ของเรา กับเรื่องของการเรียนการศึกษาของเรา ยิ่งเราลงทุนไป เราก็จะได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองนะคะ และ ปุตตะยังเป็นเรื่องสนุกสนุกด้วยนะคะ ก็จะเป็นช่วงปีที่คุณอาจจะได้มีเกณฑ์การทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ สนุกสนุกเพิ่มเติมมากขึ้น แต่อาจจะเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความรู้ให้กันกับคุณด้วยนะ ไม่ใช่สนุกแล้วก็เอ่อเมาล่งเมาเหล้าจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ จะเป็นกิจกรรมที่ดีมีคุณค่า ดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรอยู่ในภพปุตตะเนี่ยนะคะ เป็นเวลานะคะในปีนี้เนี่ย สี่เดือนสองสัปดาห์ คือมันจะมีอาการโคจรผิดปกติ ประมาณสองเดือนเศษๆนะคะ ก็คือช่วง สอง ตุลาถึง ยี่สิบสอง ธันวาเนี่ย ประมาณสองเดือน เศษๆเนี่ยนะคะ ที่ดาวพฤหัสจะโคจรไม่ให้คุณนะ ตกอรินะคะ เลยกลายเป็นว่าพอช่วงไตรมาสที่สี่ของปีนี้อาจจะต้องระวังปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ การเงินอาจจะตึงตัว การเงินอาจจะมีอุปสรรค มีปัญหานะคะ อ่า เรื่องเรียนก็อาจจะแบบว่า เอ้ย เงินค่าเล่าเรียนเอาไงดีนะคะ หรือลูกค้าแบบว่าจ่ายไม่จ่าย มีเงินจ่ายลูกน้องไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีเรื่องของปัญหาเรื่องการเงินนะคะ อาจจะต้องแบบใช้เงินจ่ายหนี้สินเพิ่มขึ้นนะคะ เขามีการขึ้นเอ่อดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะ หรือมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่แบบว่าเราจะต้องแบบจ่ายเพิ่มงานงอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมันจะมีเหมือนกัน เข้ามาชั่วคู่ชั่วคราว มีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาให้แก้นะคะ เมื่อแก้แล้วผ่านไปได้แล้วเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสก็จะถอยกลับไปอยู่ในภพปุตตะเหมือนเดิมนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม แล้วก็อยู่ยาวจนถึง สามสิบ พฤษภาคม หกเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ใช่พฤหัสมาให้คุณกับคุณนะคะ แต่ในภาพรวม ในภาพแคบคือบางเดือนเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้ ซึ่งช่วงที่มีปัญหาก็ช่วงที่บอกเนี่ยแหละนะคะ คุณก็จะได้ระมัดระวังว่า เอ้ย กำลังจะถึงตุลาแล้วนะ มีแนวโน้มว่า เอ้ย เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องเงินแล้วนะ เออ จะมีปัญหาเรื่องลูกค้าหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะได้จะต้องระวังเอาไว้ แล้วปัญหาอันเนี้ยมันจะมาแบบมหาอุดนะ เพราะดาวพฤหัส ได้ตำแหน่งมหาอุด เงินน่ะ ถ้าจะเสียบางทีมันอาจจะแบบเสียมาก หรือแบบบางทีความสำเร็จอะไรบางอย่างที่เรารอคอย แล้วพอมันไม่ได้เนี่ย มันก็จะแบบเป็นความสำเร็จที่เราอาจจะอยากได้มาก อันเนี้ยลูกค้ารายเนี้ยอยากได้มาก จวนจะได้ จวนจะได้ละ อ้าว ถูกคู่แข่งตัดหน้าไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะ มันก็จะกลายเป็นความผิดหวังได้นะคะ แต่มันแค่แป๊บเดียวไงนะคะ เดี๋ยวดาวพฤหัสก็จะถอยกลับไปอยู่ในจุดเดิม เรื่องเดิมๆ ก็กลับมาเกิดขึ้นกับคุณนะ สิ่งดีๆก็กลับมาเกิดขึ้นกับคุณอีกต่อไปในช่วงปลายปีค่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่ามีดาวอะไรไปลอยอยู่ในภพปุตตะบ้างนะคะ อย่างถ้าเกิดว่ามีดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ ลอยอาทิตย์จริงๆมันเป็นพินทุบาทค่ะ ก็จะเป็นดาวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เวลาเรามีคู่เนี่ยเราอาจจะได้คู่ที่ เด็กกว่า เด็กกว่าด้วยวัยวุฒิก็ได้ เด็กกว่าด้วยคุณวุฒิก็ได้นะ เช่นอาจจะเป็นลูกน้อง หรือว่าเขาอาจจะทำตัวเด็กๆนะคะ หรืออาจจะมีคู่ตั้งแต่อายุยังน้อย เรายังวุฒิภาวะยังไม่มากนะคะ หรือคู่เราเนี่ยก็จะรักเด็กอ่ะ รักคู่เหมือนลูกนะคะ คู่เราเนี่ยพอมีวัยวุฒิคุณวุฒิที่น้อยกว่าเรา บางทีก็อาจจะสร้างความเป็นพินทุบาทนะคะ ก็คืออาจจะควบคุมได้ยากนิดนึง แต่กลายเป็นว่าคราวนี้ดาวพฤหัสมาทำให้เกิดคู่มิตร ความแบบลำบากยุ่งยากใจของถ้าเกิดคุณมีคู่นะ หรือ partner เนี่ยนะคะ ที่เด็กกว่าอาจจะสร้างปัญหาอีโก้สูงอะไรเงี้ย มันจะกลายเป็นว่ากลับตาลปัตรเขาจะเป็นมิตร เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจช่วยเหลือ partner คู่ครอง หุ้นส่วนนะคะ ช่วยเหลือทำให้เราเกิดความสำเร็จในเรื่องรายได้และเรื่องของความสำเร็จในชีวิต ถ้าคุณไม่มีคู่ไม่มี partner ภพปุตตะก็จะเป็นภพของบริวารของเรานะคะ อาจจะเป็นลูกน้องนะคะ ซึ่งพอคุณจ้างลูกน้องที่ดีเนี่ยนะคะ เขาก็จะช่วยแบบทำให้เราอ่ะเกิดความเจริญก้าวหน้า ได้ประสบความสำเร็จแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือลูกค้าอย่างเงี้ยคุณลงทุนกับลูกค้า คุณก็จะได้กลุ่มลูกค้าที่ดีคอยสนับสนุนคอยเกื้อกูลทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้น มองว่ากลุ่มบริวารของคุณปีนี้ถือว่าดีทีเดียวนะ ถ้าเป็น ห้าหนึ่ง ถ้าคุณมีดาวจันทร์ลอยอยู่ในภพปุตตะเนี่ย พื้นดวงก็อาจจะมีบริวารนะ ลูกน้อง ลูกหลาน ลูกค้าเนี่ย มักจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยก็เป็นดาวดวงเล็ก ดาวที่อ่อนต่อโลกนะคะ มีปัญหาก็คืออาจจะไม่ทันคนก็ได้ ลูกน้องเราก็แบบ เออขี้ใจน้อย ไม่ทันต่อโลกนะคะ ลูกค้าเรานะ เป็นดาวจันทร์ก็น้ำขึ้นน้ำลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือชอบมีปัญหาก็อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้ ใครที่มาเป็นบริวารของเรามักจะป่วยเจ็บไม่สบายนะคะ พอดาวพฤหัสมาเนี่ยจะช่วยเสริมให้ดาวจันทร์มีความเข้มแข็งมากขึ้นนั่นเองนะคะ เลยเหมือนกับว่าลูกน้องเราลูกค้าเราบริวารเราที่ก่อนหน้านี้ชอบมีปัญหาหรือดูแบบว่าน้ำขึ้นน้ำลงก็จะแบบมีวุฒิภาวะมากขึ้น สร้างกำไร สร้างความสำเร็จ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเรามากขึ้นในปีนี้ ถ้าคุณมีดาวอังคารลอยอยู่ในภพปุตตะเนี่ย พื้นดวงอังคารก็เป็นพินทุบาทนะคะ งานของคุณเนี่ยก็อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับเด็กนะคะ ชอบทำงานอะไรสนุกสนุก งานเป็นจ็อบจ็อบ งานเดินทาง แต่มันเป็นพินทุบาทอะ มันก็อาจจะมาแบบว่าแค่แบบครั้งคราวอะ ไม่ถาวร หรือบางทีดีลกับเด็กใช่ไหมคะ ก็อาจจะปวดหัวได้นะคะ ทีนี้พอดาวพฤหัสมาเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าไองานรูปแบบเนี้ยนะ ที่เราทำที่มันยังแบบดาวอังคารธาตุลมอะนะ พัดไปพัดมา มันจะมีความแบบมั่นคงขึ้น คุณอาจจะได้รายได้ที่มากขึ้น หรือแบบได้ลูกค้าดีๆ ได้แบบประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณ คุณกำลังจะทำนะคะ ส่วนดาวอังคารก็มาจากภพสหัชชะด้วยพื้นดวงเนี่ย เวลาเรามีเพื่อนเนี่ย เพื่อนก็อาจจะเออเด็กกว่านะ วุฒิภาวะน้อยกว่านะคะ หรือการมีเพื่อนใหม่เนี่ย ก็จะเป็นแบบกลุ่มดาวอังคารอะ คือ อาจจะชอบแบบขี้เล่นไม่เอาการเอางานก็ได้นะคะ หรือแบบว่าลุยอะไรอย่างเงี้ยแรงอย่างเงี้ยค่ะ พอดาวพฤหัสมาก็ช่วยเสริมนะ กลายเป็นว่ากลุ่มสังคมที่เราเข้าไปอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยนะคะ ก็เป็นกลุ่มสังคมที่อังคารก็มีฝีมืออ่ะพฤหัสก็มีความรู้นะ เก่งทั้งบู๊ทั้งบุญนะ ไม่ใช่แบบว่าลุยอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนมีอะไรก็แบบบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเตะไปต่อยจะไม่ใช่นะคะ ก็จะมีความแบบเป็นผู้ใหญ่มีความรู้มากขึ้นสามารถช่วยเอื้อนะคะ ไป ไปคบไปสมาคมนะ มันก็เอื้อผลประโยชน์เรื่องของความสำเร็จในชีวิตได้ ถ้าพื้นดวงของคุณนะคะ มีดาวพุธรออยู่ที่ภพปุตตะเนี่ย โอ้โห ปุตตะเป็นเกษตร คือบริวารของคุณน่ะ เลิศมากเลยนะ เขาก็อาจจะเป็นแบบนักคิด นักพูด นักธุรกิจ พ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็คือเป็นดาวสุภเคราะห์ที่ดีแหละ ลูกหลานก็แบบเออช่างคิดช่างเจรจา ลูกค้าก็ดีนะคะ แต่ เป็นเจ้าเรือนของภพมรณะด้วยสิ มันเหมือนกับว่าเขาจะดีอยู่ไม่นานน่ะ พอสักพักหนึ่งเขาก็จะหายจากเราไปนะคะ ลูกน้องดีๆอยู่กับเราไม่นาน แล้วเขาก็ออกไปเปิดกิจการเอง ลูกค้าดีๆมาซื้อของกับเราไม่นาน แล้วเสร็จแล้วเขาก็หายตัวไปนะคะ บุตรบริวารก็จะอยู่กับกันกับเราไม่นาน ก็อาจจะแบบไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือว่าย้ายครอบครัวออกไปอย่างเงี้ย เพราะมันมีคำว่ามรณะเข้ามานะคะ หรือว่ากำลังดีๆเดี๋ยวก็ไม่สบายละอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะกลายเป็นว่ามีทั้งดีทั้งเสีย พอดาวพฤหัสมาเนี่ย โอ้โห ดาวพฤหัสนี้มาจากเรื่องของการเงิน เรื่องของความสำเร็จนะคะ แล้ว แล้วปุตตะเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเสี่ยงโชค เหมือนว่าคนกลุ่มนี้คุณอาจจะมีโอกาสนะในเรื่องของการเงิน การลงทุน หวยหุ้นนะคะ เอ่อ ได้ ตัวดีๆนะคะ แต่ก็จะดีไม่ได้ต้องระวังด้วยมัน พอมันดีปุ๊บ เดี๋ยวมันคำว่ามรณะ ความเสื่อมก็จะมาเหมือนกันนะคะ หรือคุณอาจจะได้กลุ่มลูกค้าที่แบบว่า โหรวยมาก แบบเจ๋งมาก ดีมากอ่ะ ทำให้เราแบบโกยรายได้มาเยอะ เอ่อ ชั่วครู่ชั่วยามนะคะ ลูก ลูกน้องก็เหมือนกันนะคะ ก็คือแบบว่าโหดีมากเลย ทำเงินทำทองนะคะ แล้วก็ลาออกไป ถ้าคุณมีดาวเกตรออยู่ในภพปุตตะเนี่ยนะคะ พื้นดวงเนี่ย คนที่มา เอ่อ รอบตัวคุณเนี่ย บริวารคุณนะ ก็จะเป็นคนที่แปลกๆอ่ะ แปลกก็คือว่าอาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษา เป็นคนที่มีความแบบทันสมัยนะคะ เก่งเรื่อง ไอ ที เทคโนโลยีสร้างสรรค์ เป็นคนที่ เอ่อ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แต่ก็อาจจะเอาแต่ใจนิดนึงนะคะ ก็มีลูกก็เหมือนลูกเทพนะคะ ลูกน้องก็เหมือน เออ เป็น เป็นเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปยุ่งอะไรกับเขามาก แต่ถ้ามีอะไรเขาก็จะมาช่วยนะคะ ลูกค้าต่างชาติดีนะคะ ลูกค้าออนไลน์ดี ทีเนี้ยดาวพฤหัสมา ดาวเกตเขาจะมาช่วยส่งเสริมให้ดาวพฤหัสมีความเด่นชัดมากขึ้น จริงๆภพปุตตะก็เป็นเรื่องของการเรียนการศึกษา ถ้าคุณได้มีการเรียนเรื่องอะไรที่เป็นแบบเชิงลึกอะนะคะ ไปต่อปริญญาโทปริญญาเอกต่อแบบว่า certificate เฉพาะทางเนี่ย ปีนี้โดดเด่นมากๆ รวมถึงถ้าคุณมีลูกหลานบริวารเนี่ย เขาก็อาจจะ เด่นในเรื่องของการเรียนการศึกษาในช่วงปีนี้นะคะ กลุ่มลูกค้าคุณก็ต้องเป็นกลุ่มลูกค้าสไตล์แบบดาวพฤหัสเกตจะดีจะช่วยเอื้อทำให้เกิดเรื่องของลาภผลความสำเร็จเรื่องของเงินทองนะคะ กลุ่มแบบห้าเก้าก็แบบคุณหมอคุณครูแบบที่เป็นลักษณะด็อกเตอร์เรียนนิติศาสตร์อ่ากลุ่มลูกค้าจะเป็นกลุ่มศาสนาก็ได้นะคะ กลุ่มนี้ดีนะคะ ช่วยทำให้เกิดประสบความสำเร็จมากขึ้น ถ้าคุณมีดาวศุกร์รออยู่ที่ภพปุตตะเนี่ย ดาวศุกร์มาจากพันธุแล้วก็สุภะก็เป็นภพที่ดีนะคะ เลยกลายเป็นว่าครอบครัวคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเด็ก เช่นอาจจะมีลูกหลานมากนะคะ ลูกหลานเราก็ดีก็มีความสำเร็จนะคะ พึ่งพาบุตรบริวารได้ เหมาะกับเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับทรัพย์สินนะ ทรัพย์สินที่ดินยานพาหนะเนี่ยสามารถลงทุนได้ สามารถลงทุนกับต่างประเทศได้นะ ตั้งถิ่นฐานกับต่างประเทศโดดเด่น อาจจะมีความสุขในการท่องเที่ยว ท่องเที่ยวกันกับลูกหลานนะ ถ้ามีบริวารนะ ก็บริวารก็จะดีนะคะ นำพาความสำเร็จมาให้กันกับองค์กรนะคะ ลูกค้าก็จะดีเหมือนกันนะคะ รักลูกค้าเนี่ยเหมือนเครือญาติเลย ลูกค้าเนี่ยก็จะสร้างความสำเร็จให้กันกับตัวคุณ อุ๊ย ดูดีเนาะ แล้วมันเหมือนว่าพอดาวพฤหัสมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเงินและความสำเร็จอีกนะคะ เลยมองว่ากลุ่มนี้ก็โดดเด่น แต่ชีวิตอาจจะมีความรีบเร่งนิดนึงอะนะคะ อย่างสมมุติถ้าเราลงทุนเรื่องของทรัพย์สินน่ะที่ดินยานพาหนะเนี่ยนะคะ ก็จะต้องแบบคอยศึกษาหาความรู้ให้ดี คอยแบบฉกฉวยโอกาสให้ดี อะไรที่มันแบบรีบปล่อย รีบขาย รีบซื้อ รีบ คือมันต้องใช้แบบความรวดเร็วอะในการแบบทำให้เราเกิดเรื่องของรายได้นะคะ ถ้าคุณมีดาวเสาร์รออยู่ที่ภพปุตตะเนี่ยนะคะ เป็นพินทุบาทนะ มาจากภพเสียด้วย เลยมองว่าเรื่องของบริวารใกล้ตัวเราไม่ค่อยเด่นนะ ถ้ามีลูกหลานอาจจะพึ่ง พึ่งพาได้ยากนะคะ มีลูกน้องก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดความทุกข์ชอบสร้างความเสียหายให้อะไรเงี้ย เพราะคำว่าวินาศมันวิ่งมาถึงบริวารของเรานะคะ บางทีเขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนี้หรอกนะคะ แต่มันอยู่ในพื้นดวง จึงควรทำอะไรด้วยตัวคนเดียวนะ อย่า อย่ามีลูกน้องเลย ลูกน้องมีแล้วเครียดแล้วทุกข์เหนื่อยหนักนะคะ หรือลูกค้าของเราเนี่ยนะคะ ก็อาจจะ หินน่ะยากอะ กว่าจะได้แต่ละรายใช้ระยะเวลายาวนานนะ ต้องใช้แบบความอดทนสูงนะคะ ทีนี้พอดาวพฤหัสมาเป็นดาวคู่ศัตรูนะ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของเงินน่ะนะคะ เงินเราบางทีให้ลูกน้องถือไว้นะคะ อาจจะมีปัญหาหรืออาจจะมีเรื่องของรายจ่ายเยอะหน่อยให้กับบริวารของเรากับคนที่เราดูแลนะคะ เรื่องของการศึกษาก็อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าเนี่ยก็มองว่า คือกว่าจะได้แต่ละบาทมันก็ยากแล้วนะคะ คราวนี้มันก็อาจจะคือด้วยความพยายามอะลงทุนกับลูกค้ามากนะคะกะว่าจะโกยบ้างนะคะ ก็อาจจะ เอ่อ ต้องแบบปรับเปลี่ยนแผนตลอดเวลาเอางี้แล้วกันนะคะ มันเป็น มันเป็นดาวคู่ศัตรูนะ การเงินเราอยู่ในภพลูกค้าก็จริงนะคะ แต่มันเจอดาวเสาร์ไง เหนื่อยหน่อยหนักหน่อยเครียดหน่อยปรับด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะได้ ถ้าคุณมีดาวราหูรออยู่ในภพปุตตะเนี่ยนะคะ พื้นดวงก็คือตัวคุณเนี่ยรักเด็กนะ รักลูกน้องรักบริวาร ชอบทำอะไรสนุกสนุกนะคะ ชอบเรียนรู้นะคะ แต่ทีนี้ดาวพฤหัสมา มัน มันเป็นดาวคู่ศัตรูอะค่ะ เลยเหมือนกับว่าสมมติว่าเรารักลูกน้องบริวารใช่ไหม คุณก็จะยอมเปย์ไง ป๋าเปย์อะ เปย์แล้วแบบว่าก็อาจจะทำให้เงินคุณอะเสียแบบเยอะก็ได้ เพราะเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ หรือบางทีเราชอบทำอะไรสนุกๆอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นสไตล์แบบดาวราหูอะ บางทีคุณกำลังแบบหมกมุ่นอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ย เช่นแบบ โอ้โห ฉันชอบเที่ยวต่างประเทศ หรือฉันชอบเล่นเกม ชอบทำอะไรสนุกๆ คุณก็จะยอมเสียเงินไง แล้วมันก็จะกลายเป็นว่าอาจจะเสียเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าดาวการเงินกับดาวราหูเป็นดาวคู่ศัตรูเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครอะ ยอมเสีย แล้วก็เกิดว่าคุณชอบเรียนรู้ใช่ไหมคะ สมมติว่าเราอยากจะเรียน อ่า อะไรบางอย่างปีนี้ถ้าเรามี passion น่ะ ก็มองว่าคุณอาจจะทุ่มนะ เรื่องของการเรียนเนี่ย เออ เยอะเลยอะนะ อาจจะเป็นการเรียนในลักษณะของ เอ่อ วิชาเฉพาะทางเฉพาะกิจนะคะ เพื่อให้รู้ลึกไปเลยในสิ่งที่คุณแบบชื่นชมชื่นชอบเนี่ยแหละนะคะ ก็จะเสียเงินเยอะหน่อยนะ เอาเป็นว่าอะไรก็ตามที่เราทำเนี่ย มันมักจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะ แล้วก็อาจจะเสียเยอะกว่า กว่าปกติ ถ้าคุณมีดาวมฤตยูรออยู่ในภพปุตตะเนี่ย พื้นดวงคุณอาจจะไม่ค่อยเด่นเรื่องของบริวารนะ คือมีแล้วก็อาจจะจากเป็นจากตายนะคะ ก็คือไม่มีนะ ไม่มีลูก ไม่มีบริวารนะ หรือถ้ามีแล้วก็อาจจะแบบแก่ไปเลยนะคะ หรือแบบ โหเด่นไปเลยอะนะคะ อาจจะเป็นแบบคนดังไปเลยนะคะ เช่นลูกค้ารายใหญ่อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่งั้นก็ไม่มีเลยนะคะ เป็นมฤตยูเป็นดาวอาเพศทำลายในภพนั้นนะคะ พอดาวพฤหัสมาเลยมันเหมือนมาช่วยเสริมนะ ทำให้ความอาเพศเสียหายของดาวมฤตยูเนี่ยมันลดดีกรีลงนะคะ ก็กลายเป็นว่าปีนี้เฮ้ยมีโอกาสนะ ใครแบบไม่มีลูก มีลูกยาก อาจจะเป็นแบบ ใช้แบบทางการแพทย์ใช้เงินน่ะนะคะ ปรึกษาหมอ มีโอกาสมีลูกได้ในปีนี้นะ เอ่อ เรื่องของการเรียนการศึกษา ถ้าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ ไม่ค่อยอยากเรียน ก็ปีนี้ก็อาจจะอยากเรียนนะคะ แล้วก็เรียนได้ประสบความสำเร็จดีนะคะ ลูกน้องนะคะ ที่ไม่เคยมีเลยปีนี้ก็อาจจะจ้างคนที่มีความรู้นะคะ มาช่วยงานช่วยธุรกิจนะคะ หรือลูกเราบริวารเราที่อาจจะไม่ค่อย เอ่อสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปีนี้รักษาก็อาจจะได้เจอหมอดีนะคะ หรือเป็นการเป็นงานแบบมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ลูกค้าของเราก็อาจจะเป็นกลุ่มแบบ เอ่อ เฉพาะกิจอะ เฉพาะทาง อ่า เช่น เอ่อ กลุ่มคุณหมอมีเป็นต้น ถ้าพื้นดวงคุณมีดาวพฤหัสอยู่ในภพปุตตะ อันนี้เฉยๆนะคะ การมาของพฤหัสไม่ได้โดดเด่นอะไรเลย เพราะเหมือนกับว่าเรื่องนี้เป็น เป็นเรื่องที่เกิดกับคุณอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะชอบมีลูกน้องลูกหลานบริวารลูกค้าที่เป็นกลุ่มดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ การเงินการลงทุนเรื่องของแบบ เอ่อ การศึกษาอะไรอย่างเงี้ย ก็โดดเด่นตั้งแต่ในพื้นดวง ทีนี้เราก็ต้องมาดูด้วยอะว่าแบบแล้วดาวพฤหัสบวกดวงจรอะจะเกิดอะไรบ้างนะคะ ใครสนใจก็เดี๋ยวไปตาม อี พี สองค่ะ